มื้อนี้เฮามาเฮ็ดซอยจุ๊แล้วก็อันอิหยังเกาะ
เดี๋ยวจะฟ้าวบอกพี่น้องให้พี่น้องได้ลุ้นสะก่อน เอาไปใส่น้ำมันพร้อมนะพี่น้อง มีตะไคร้ มีหอมหัวแดง มีพริก มีกระเทียม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราอยู่กับช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานกับเอเลนครับมื้อนี้เฮามาเฮ็ดซอยจุ๊แล้วก็อันอิหยังเกาะ
เดี๋ยวจะฟ้าวบอกพี่น้องให้พี่น้องได้ลุ้นสะก่อนนะ มื้อนี้นะครับ แน่นอนหลักๆเข้าคือ
ซอยจุ
ซอยจุ
มีซอยจุแล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูสุกเมนูสุก
นะครับ อีกเมนูหนึ่ง เมนูสุกนะครับ
นี่อันเนี้ยเอาไว้เฮ็ดเมนูสุก
เกี่ยวกับตัวนี้แน่นอนนะ
อันนี้เอาสำหรับซอยจุ
ซอยจุเจ้าเพียเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าเพียเฮานะครับเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจานมันเวลามันเป็นหลายยัน นะครับ ก็เลยว่า บ่าวเพ็ชรเฮ็ดไปเลยนะครับเพีย
กินซอยจุเบื่อแล้ว
ครับอันนี้ ก็เนื้อเสือด้วยพี่น้องเนี่ยเนื้อเสือแล้วก็เนื้อลาบนะครับหั่นบ่เบิดนะหั่นแล้วบ่าวเพ็ชรหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว
มีแต่หมักหลาย
มันหลายโพดเนาะครับ อันนี้เพีย บ่าวเพ็ชรยังบ่ทันได้ใส่เบิดนะครับเพียนี่บ่าวเพ็ชรจงไว้มันมีที่เด็ดอยู่นะครับเป็นเพียยังบ่ได้ต้มเลยพี่น้อง อันนี้เนื้อเสือ พี่น้องบ่าวเพ็ชรหั่นไว้เรียบร้อย แต่มื้อนี้ส่วนนี้นะครับ
เป็นความลับ
ส่วนนี้บ่าวเพ็ชรบ่ได้เอามาซอยจุแต่ส่วนนี้นี่นะครับทั้งเนื้อเสือเนื้อลาบแล้วก็ตับ30 ขีดพวกนี้บ่าวเพ็ชรสิ
ซอยจุ
ซอยจุนะครับอ๋อ จำจักบาทก่อนมา
จำจักบาท
ครับ จ้ำจุก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเฮ็ดไอ้
เพิ่ม กำลังใจ
แซ่บครับพี่นะซอยจุเลย ผักข้าวลืมบอกพี่น้องผักข้าว คือเราไป
มีผักกระถินบ้าง
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อฮะ
เนี่ย แล้วก็เสียน้ำ แล้วก็มีหมักมะระจีนนะครับพี่น้องว่ามะระจีน คอมเมนต์มาขอบคุณหลายๆครับ คอมเมนต์ คือเอามีหมัก มะระขี้นก อันนี้ บ่าวเพ็ชรลวกไว้แล้ว มันเลยเป็นสีนี้ ซอยจุ คือเขาหั่นเรียบร้อย โอ้เจ้าเพียเฮากัน
30 กีบ 30 กีบ
เป็นเจ้าเพียแบบแห้งเนาะพี่น้อง แบบแห้งลูกพี่มากบ่ โอเคบ่
มักอยู่
ไงพี่น้อง ไง บรรยากาศเฮาเป็นด้านหลัง
นี่
พายุเขามาหันตก3-4 มื้อง่ำคืนอีกแล้วนะครับ
เอาที่เด็ดเลย
เดี๋ยว จักหน่อยเนาะ
หยาพอดีพอดี
ลองท้องจักหน่อยแล้วเฮาสิมี เมนูนี่เฮาสิเอิ้นแม่พ่อมากินพร้อมเนาะ กินกับข้าวได้เด้อเมนูอันครับ อาจจะเสร็จน้ำ
มามึงวิว วิว นะ
เป็นตาไส้เบ็ดเด้อพี่น้อง
มีแมลงป่องขึ้นมาพร้อม
ไม่พอ ช่วงค่ำพอดี
มื้อนี้เฮาของหลาย มีครบพร้อม
เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรเอาที่เด็ดคือเก่าเอาถือให้บ่าวเพ็ชรด้วย บ่าวเพ็ชรคือเก่า ใส่ ตับ30 กีบ ขึ้นหลายแถวเอาใส่เบิดรถนะ แล้วก็ นี่เนื้อเสือพี่น้อง เนื้อเสือพร้อมนะ ใส่เนื้อเสือพร้อม พริกนี่บ่าวเพ็ชรสิเอา2 เม็ดเลย เนาะ ดูพี่น้องคำนี่ ต้อง เด็ดเลยพี่น้องจนล้นซ้อนฮะพี่น้อง นะ
กินทุกอย่างนี่บ่าวเพ็ชร
หมูมะละครับ มะละขี้นกครับพี่น้อง เอามา เดี๋ยวเวลาเห็ด เมนูให้พี่น้องแล้วนะครับ เตาเฮาเป็นเตาไอ้ เตาถ่านเนาะ
แต่ถ้า
มันค่อยแซ่บนี่ครับ
มันก็หอม
หอม ข้างหม้อก่อนพี่น้อง ข้างหม้อแล้วกันเดี๋ยว เฮ็ดมุมกล้องตรงนี้กัน พี่น้องได้เห็นครับ เห็นเตาครับ อันนี้ใช่ไหม พี่น้องจะได้เห็นเตาครับนะครับ ฮะ ลองไหม ลูกพี่กันให้กินเอา เอาไปใส่น้ำมันพร้อมนะพี่น้อง ใส่น้ำมันบ่หลายบ่หลายสัมผัสนี่ละ
พอสัมผัสได้
แล้วก็อันนี้พี่น้อง อันนี้เป็น
เครื่องประกอบ
เครื่องมันก็คือมี ตะไคร้มีหอมหัวแดงมีพริก มีกระเทียม
แม่พลอยมาแล้ว
นะครับ แต่แม่พลอยมาแล้วมื้อนี้แม่พลอยสิมากินข้าวนำเฮาเนาะมาทดลอง เมนูเด็ดนี่เดี๋ยวพี่น้องบ่าวเพ็ชรสิเฉลย ให้พี่น้องได้ ให้ทราบตอนพุ่นละ
ตอนท้ายพุ่นนะ
ตอนท้ายหลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ แต่พี่น้องถ้าเบิ่งว่า เมนูเนี่ย สิเป็นเมนูหยังเนาะ อ๋อเดี๋ยวใจเย็นๆให้ ไฟมันร้อนก่อน มันเล็งบ่ได้คือจังอันนั้นเนาะลูกพี่ คือเตาแก๊สเนาะ
มันเล็งบ่ได้
พี่น้องลองเดาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะผัดไอ้เครื่องใส่ครับ นี่นะครับน้ำมันนะครับให้น้ำมันฟดก่อนจังหน่อย เครื่องนี้รู้จักโขกวะลูกพี่รู้จักโขกวะ โขลกก็คือการตำละตำให้มันเข้ากันเขาเอิ้นโขลก
อ๋อ
เอาซ่องดีๆจับกล้องดีๆซ่องมาเบิ่งดีๆเออ แบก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  ไล่แบกด้วยไล่บ่าวดีด้วย บ่าวนี้ ออกไปเลยไป ไปไปไปบ่าวนี้ น้ำมันเฮากัน บ่ทันฮ้อนดีเนาะ มันเดือดดีพี่น้อง เดือดละ คั่วให้หอมครับ
โอ้แป๊บเดียวหอมแล้ว
โอ้ หอมเลยหอมเลยหอมสุดเลย หอมละ นี่
กินแห้งพร้อม
แห้งพร้อมเนาะ
เออเราใส่ไป
ลองเด้อผัดลมผัดไปเดี๋ยวความน้ำหอมดีๆก่อน นะส่องกล้องดีๆส่องเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆลูกพี่
นี่
เบิ่งดีๆมันสิอย่าให้มันใส่ไปใส่มา
สีของแท้ สีกล้องบ่ปานใดคือสีของแท้นี่จัดคือจัดครับ
เนาะโอ้ เดี๋ยวปิดพัดลมให้ก่อนมา ความร้อนมันทันได้ขึ้น มันพัดความร้อนไป
เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว
ครับเบิ่งพี่น้องกดกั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 ด เอาสิผัดให้มัน
ผัดให้มันออกเหลือง
เอาเหลืองๆให้มันเข้าๆกันดีๆมันหอมๆ
ในกล้องบ่ค่อยสวยปานใดหรอกแต่ของจริงนี่โอ้โห
โอ้โหเนาะ มื้อนี้นะครับ แต่เฮาท่านได้บอกแล้วเนาะมื้อนี้เฮาสิมีความรู้อีกคือเก่ามื้อนี้ตามสัญญาที่บอกพี่น้องไว้คือหยังก็
ความรู้ ดาวพุธ ประวัติดาวพุธ
คือว่างเนี่ย ประวัติดาวพุธเนาะ ตามที่
มีคร่าวๆดอกแต่ว่าเพราะว่ามัน
เฮาบ่เอาลึกเอาแบบทั่วๆไปเนาะ
ทั่วๆไป
ครับระดับของลูกพี่นั่นแหละ เฮาสิเอาระดับของลูกพี่ที่ลูกพี่เรียนอยู่ป.4 นี่แหละนะ ลูกพี่ไปโรงเรียนแล้วคุณครูสอนมาหรือศึกษาใน YouTube บ่ลูกพี่ศึกษาใน YouTube
ศึกษาใน YouTube เอา
ลูกพี่ก็สิมาบอกพี่น้องเนาะสู่พี่น้องฟัง หลังจากได้ที่แล้วพี่น้อง กว่าจักหน่อยให้มันหอมจักหน่อยแล้วเราก็เอา
ใส่เนื้อเข้าไป
ใส่ เนื้อเสือ นะครับ คนผัดใส่กันเลยเนื้อเสือนะ อ๋อไฟมันขึ้นมาไฟลุกไปเลย อ๋อเคี่ยไฟมัน ลุกดีๆ ลุกดีๆ อ๋อนะครับดูนะครับ แต่ว่าเฮากะ บ่ได้เฮ็ดว่าให้มันจนนั่นเด้อพี่น้อง เอาแบบสะดุ้งสะดุ้ง
มันเป็นสะดุ้งแบบตกใจเลย
<laughs>
มันเริ่มแห้งแล้ว
แห้งละ เริ่มลุกละ เดี๋ยวค่อยๆเอาเข่ามาพร้อมเนาะ
ซูซาซูซาเลย ขนาดเริ่มแข็งแล้ว เอาแบบพอดีมีเดียมมีเดียมเลย มันแข็งสุดเร็ว พี่ก็เลยสีซิม ของแรงมื้อนี้แซ่บแน่นอน
เอาแรงมานี่แซ่บย่างแซ่บแท้ละ
พี่จะกินซอยจุไข่
อ๋อเริ่มแข็งละ เนื้อเสือเขาเริ่มแข็งละ
เริ่มแข็งละ
อย่าฟ้าเด้ออย่าฟ้ากินใช่ไหมล่ะ โอ้ลอยกินก้อนได้เลยนะ
อ๋อกินไปเรื่อยๆละ
เดินมาเอาส่วนบ่าวเพ็ชรก็กินด้วยกันนะซองมาดูซองมาหาบ่าวเพ็ชรดู บ่าวเพ็ชรก็ที่กินด้วยกัน ซอยจุนะนี่ เนาะ กระเทียมเฮ้ย
กระเทียมสุดยอดเลย แล้วก็ฟ้าไปเฮ็ดต่อเลย
พริก พริก อันนี้หยังอ่ะเดี๋ยวมาทอด
โอ้อันนี้ไก่ทอดไอ้ไข่มุก
ทอดระบาดท่านได้ทอด
ทอดแล้ว ให้มันสุกอีกจังหน่อย
ครับ
ได้ละ
ให้มันสี สะดุ้งสะดุ้งจังหน่อย ครับ
มีคำเตือนพอไหมอันเนื้อที่สุกๆน่ะเนื้อเสือน่ะเด็ก อันเด็กน้อยที่ยังเป็นทารกน่ะอัน
อืม
บ่ยังบ่ควรกิน
อืม
เพราะว่ามันอันนั้นมันหยาบคักหยาบแน่
อืมนะฟังมันใกล้ๆปะเนี่ย
เด็กอายุ3 ถึง 5 1 ถึง 5 ปี
ครับ แล้วที่ได้ไปเบิ้งนะบ่ลูกพี่ไปเบิ้งนะ
ลูกพี่ คิดเองเลย
<laughs> คิดเองวะ
โดยประมาณที่พี่ลูกพี่ประมวลผลมา
อืม เอา ยับเข้ามาดีๆจับดีๆนะครับตอนนี้นะครับที่เด็ดของเขานี่ฟังมานี่ฟังมานี่นี่คือ
เพีย
เพียนะครับพอจังพอผัดให้สะดุ้งสะดุ้งจักหน่อยพี่น้อง
เพีย
เฮาก็จะใส่เพียลงไป นะครับใส่เบิดเลยนะครับเพียบ่าวเพ็ชร ที่เด็ดของเฮาเนื้อเสือ เอาใส่รสใส่ก็ได้ ปึ๊บนะครับแล้วก็ผัดอีกทีนี้ ผัดไปอีกนะครับให้เจ้าเอาเพียใส่ นะ อันบ่ขมเอาก็ใส่ไปอีก นะผู้ใดมักขมก็ใส่บีขวดเข้าไปอีกเด้อครับพี่น้อง อันนี้นะครับเฮายังว่าท่านบอกเลย พี่น้อง
หอมหอมมาก
มันหอมหอมเพียพร้อม
ลูกพี่ confirm เลยมันต้องแซ่บ เฮ็ดมาขนาดนี้แล้วกัน
แซ่บแท้ละ
แกงเขียวหวานคือจังแกงเขียวหวานนี่แหละ
เห็นบ่ เดี๋ยว ปึ๊บมาบัดนี้เฮาสิมาปรุงรส ปรุงรสด้วย ยังนี่เบิ่ง
ผงชูรส
ปรุงรสเป็นไง
หลายหลายแซ่บหลาย
ฝีมือบ่สำคัญ
กินกันอยู่ผงชูรส
ครับ ปรุงรสใส่ ปึ๊บ น้ำปลาปรุงรสด้วยน้ำปลา
น้ำปลา
นะครับ น้ำปลาน้อยนึง
บ่น้อยนึงอ่ะ ยังอีกโอ้
ใส่ใบมะกรูด
ใบมะกรูดลูกพี่ของโปรดเลย
ใส่ใบมะกรูดเข้าไปอีกนะครับ นะใบมะกรูดด้วยเนี่ย คือความหอมเข้าไปอีกนะครับ ปึ๊บโอ้เก็บ ใบมะกรูดนะครับ มา โอ้โห
นะ โถ
เด้งดึงๆเลยเนื้อเสือ เดี๋ยว ไปชิมเบิ่งของมา ลูกพี่คักเอาละบาดดิพอแล้ว อย่างคักแล้ว มาตามมา ตามมาตามมา
นี่ ไปเร็ว
ตามมาเลย มาพี่น้องเบิ่งมาหันมาพี่ตามมาพี่เบิ่งไป อ๋อส่องเบิ่งดีๆส่องดีๆจับดีๆ
น่ะในกล่องเหลืองเอิมเหลืองเอิมเซิมอยู่
โอ้นี่เมนูเด็ดเลย หอมหอมหอมเนาะหอมพวกไอ้เครื่องเทศมันเนาะ นะครับหอมเครื่องเทศ ได้แล้วป่ะ
หอมแล้ว
เดี๋ยวแม่พลอยสิกินน้ำพร้อมบ่
กินน้ำพร้อม
นะบัดนี้เอาเคียงออก เดินแม่พลอยไปเดี๋ยวแล้ว ฮะ ลูกพี่ซิมดู เอาเขายังมาวางไว้นี่ผู้ใดเอามาเขามาวางไว้นี่
นี่ครับบ่ฮ้อนเลย
มาพี่มาพี่หันมาพี่กล้องนั้นแล้วเราไม่มานั่งพี่
บ่ฮ้อนเลยเนี่ย
บ่ฮ้อนเลยป่ะ
ลูกพี่ซิมมา
อ๋อสีซ้อนมีอยู่เนี่ย
นี่ท่านผู้ชม
ไป
ชิ้นแรก
ชิ้นแรก เป็นไง
แซ่บกว่าเทื่อ
แซ่บกว่าเทื่ออ๋อโถเอามันคือส่งมืดให้บัดนี้กล้องนี่ ได้ละบัดนี้ มืดมาหันโอ้โหเดี๋ยวให้บ่าวเพ็ชรชิมดู
พี่ง่วงๆแล้วกินไปปุ๊บ
เอาเธอจับดู
ตื่นขึ้นมาเลย
จับให้บ่าวเพ็ชรดู
กินแล้วตื่นเลยจากง่วงๆอ่ะ
สุดยอดเลย นุ่มพี่น้องนุ่ม
ไหน บักเอก
ขมอำลำหรือ อ่ะมาต่อเฮา ซอยจุเฮาต่อ แล้วก็ มาจุเฮาอยู่30 กีบ
สิเฉลยแล้วนะ
โอ้ลืมเฉลยพี่น้องเฉลยดู เมนูนี้ก็คือ จังโก้นะผัดจังโก้เนื้อเสือนะพี่น้องผัดจังโก้เนื้อเสือได้พี่น้องบางคนก็สิหมดละบางคนเคยเห็นเนาะ นะครับเอาครับซอยจุคำนี้นะครับ
ชิมอันนี้คือมันก่อน
บ่ทันจะทอดเหรอวะ
พอแล้ว ทอดมันกี่นาที
เมนูจังโก้เนื้อเสือแล้วครับ กินแล้วระวังจิตใจ ผัก ออกจากซอยจุแล้วบ่เป็นการเฮ็ดจังโก้
นี่ใส่กับนี่เลย
ให้ลูกพี่พร้อม
เนี่ยมันไม่เข้าเว้ย
นี่เข้านะ
เดี๋ยวพลอยมาแล้วนะเดี๋ยวพลอยจะมากินของมากิน
รอเขา
ร่องจังโก้ เปิดพัดลมน้ำนะ เดี๋ยวพลอยมานั่งที่ก็ได้ เดี๋ยว ย้ายกล้องขึ้นเนาะ เดี๋ยว เอาปิดย้ายกล้องมาทางนี้กัน
เห็นปะ
เบิ่งหลายบรรยากาศเนาะหลายมุม หลายมุมครับ ลูกพี่ยับเข้าไปอีกด้วย บรรยากาศหลายมุมเด้อพี่น้องมัน
เอาหลายวะ
พอดีพอดี เบานี่ออกไป
เอาเขาอยู่บ่เนี่ย
เบานี่ออกไป
กินเถอะ นะ ได้ข้าวพร้อมมื้อนี้กินข้าวพร้อมเนาะ
เอานี้
เป็นข้าวเจ้ามื้อนี้ ลูกพี่เอาลูกพี่เป็นข้าวเจ้า มา ให้ไปสิซอยจุ ไม่ยังเราอย่าไปไล่มัน ตามมันลูกมา
นอนอยู่ข้างล่างนี่ล่ะบ่มากวนดอก
นะครับมา ซอยจุ
ได้ไหมกินอันสุก
นี่ เมนูจังโก้สิมึงดู
ฉันโก้ฉันเกอ
จังโก้เสือจังโก้เนื้อเสือพี่น้อง
กินอันนี้เอาให้หมูความ เห็นมาหายก็ต้องกินแล้วแหละ
จัง
ไก่ทอด ทอดเนื้อขอเทศ หายคือกัน
ว่าทำไม
แซ่บอยู่แล้ว
ให้ เป็นสิวะ
มีพ่อใช่มึงจังโก้
เฮ็ดแซ่บเบิดบ้าน
มือเขาอ่ะ
เฮ็ดกับเขาแซ่บเบิดบ้าน
แซ่บ
เอาก็ว่าแซ่บ
กินข้าวแซ่อยู่บ่
พี่น้อง ผัดจังโก้
พี่ว่ามันขมเกินไป
ใส่พี่อะไร
ไม่เพียหลายพดบ่ พี่ว่ามันขมบ่ อ๋อบัดนี้ว่าให้พี่น้องฟังดู เรื่องดาวพุธนะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาแก้วบองมากินกับก่อน
ตามที่พี่น้อง สัญญากับพี่น้องไว้นะดาวพุธนะ
แล้วแต่ว่าดักนึงเนาะ มันกินให้เบิดก่อน
ดาวพุธนี่เป็นดาวที่อยู่ ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดเนาะ
เก่าไก่ดวงอาทิตย์ที่สุดและก็อันเป็นดาวที่น้อยที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล ในอันการหมุนรอบพระอาทิตย์ครั้งหนึ่งน่ะ ดาวพุธหมุนได้ 87.969 วัน
รอบครั้งหนึ่งนะ 87
87.969 วัน
โลกเขาล่ะ หมุนรอบดวงอาทิตย์จักมื้อ
356 วัน
65
65 วัน
ครับ 1 ปี ใช้เวลา 1 ปีในการหมุน
แต่ว่าดาวพุธนี่
มันอยู่ใกล้
1 ปีของโลกมันได้ตั้งหลายรอบแล้ว
แม่น
แล้วก็อันภาพที่ถ่ายมาจากอันดาวพุธเนี่ยหาได้ยากแล้วตอนนี้ เพราะว่าอันมันอยู่อันใต้แสงจ้าของพระอาทิตย์
ถ่ายบ่ติด
ถ่ายบ่ค่อยติด
มันแสงจ้าโพดเนาะ คือเฮาอยู่กลางแดดเลยหลายน่ะเนาะ
แล้วมันถ่ายแบบมืด
ถ่ายยากว่าซั่นเถาะ โอ้ ได้ความรู้เนาะ มื้อนี้ก็ได้ ได้ความรู้แล้วพี่น้อง
อันภาพที่อันดาวที่ไปใกล้ ภาพที่ไปใกล้ดาวพุธมากที่สุดคืออันยานมอริเนอร์ มอริเนอร์ น่าจะมอริเนอร์นี่แหละ
ยานที่เข้าไปใกล้น่ะบ่
นี่คือประวัติคร่าวๆของดาวพุธเนาะ
ครับ
เรามากินต่อไปเลย
ผู้ใดว่าเป็นจังใดก็ให้เคาะซอยคอมเมนต์เนาะ
อยากให้เฮ็ดอีหยังก็บอกมาเลย
อยากรู้เรื่องหยัง เดี๋ยวลูกพี่กับบ่าวเพ็ชรสิไปหาข้อมูลมาสู่พี่น้องเนาะ ส่วนผู้ใดคิดว่าข้อมูลที่เฮาเว้าไปแล้วบ่ถูกก็คอมเมนต์ได้เนาะ บอกเฮาได้ เพิ่มเติมได้
ไปเช็คอันนั้นมา
พี่ น้ำกินเบิด โอ้ มีอยู่สองขวดอยู่
แม่เอามา
ยังว่าเอามาแล้ว อ๋อ อ๋อ โถ พี่ก็กินเขานะพี่น้อง กินหลายพร้อมได้ลูกกิน อุดมสมบูรณ์ กินเพื่อพัฒนาร่างกายแล้ว เขาพร้อม กินจังโก้พร้อมมื้อนี้ ผัดจังโก้เด้อพี่น้อง มันอุ้มเสริม ผัดให้มันสะดุ้งสะดุ้ง ได้สุ ผัดโดนพอดกระหยาบเด้อพี่น้อง เนื้อซอยจุ มันผักกับเฮาเหลือเฟือผักกับเยอะแยะ มื้อหน้าบ่าวเพ็ชรก็สิไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาอีกมาสู้คือเก่าล่ะพี่น้องมาเฮ็ดคลิปอีกคือเก่าล่ะ คลิปต่อไปเฮาเฮ็ดย่างเด้อพี่น้อง ย่างเสือ ย่างเสือนี่ บ่าวเพ็ชรก็มีเคล็ดลับอีกย่างเสือนะ บ่มีหยังหลาย พี่น้องเคล็ดลับง่ายๆคือเก่า โอ้เอาจังโก้มาจ้ำพร้อมเนาะ จังโก้เนี่ยผัดจังโก้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าล้วนแหละพี่น้องนะ เป็นการล้วนนะ แต่ว่าเขาแบบล้วนแบบผัดเอานะครับใส่หอมเข้าไปให้มันเข้าเครื่องขึ้น เบิดบ่มีกลิ่นของเนื้อเลย ผู้ใด มากินของเนื้อก็ บ่ต้อง เฮ็ดล้วนเลยพี่น้อง คือย้อนกลับไปเบิ่งคลิปที่แล้วของบ่าวเพ็ชรที่ใส่แต่
ใส่แต่ผงชูรส
ครับ
แล้วก็
กับเกลือแค่นั้นเนาะ เพราะว่ามันเดี๋ยวใส่อย่างอื่นใส่หอมใส่อย่างนั้นสิบ่ได้กลิ่นของเนื้อบ่ได้รสชาติของเนื้อ
ผู้ใดอยากได้กลิ่นของเนื้อคักๆแน่ๆก็บ่ต้องใส่หยังเลย
เออ อันนี้ผัดไป ล้วนเลยนะครับ เอา เดี๋ยวสิอิ่มแล้วล่ะเนาะ กินหลายแล้วเนาะ โอ้ ลูกพี่พุ่น ลูกพี่นี่มักกินทุกอย่างเลยพี่น้อง อิ่มหนำสำราญทุกอย่าง เนาะ คลิปนี้เนาะ หลังจากที่ให้ความรู้พี่น้องไปแล้ว เอากล้องไหน กล้องพุ้นหรือกล้องนี่
กล้องพุ้นก่อน
เอากล้องพุ้นก่อนเหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็ได้นะครับ ใครตอนแบบแล้วครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ